ต้มข้าวเหนียวดำอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับต้มข้าวเหนียวดำ ทำของหวานกินอร่อยๆนะครับ เอามานะครับนะโอเค <laughs> ต้มข้าวเหนียวดำนะครับนะเดี๋ยวเราจะนะครับนะ เราจะขันน้ำกะทินี้ใส่นะครับอร่อยๆนะครับนะ ต้มข้าวเหนียวดำแล้วก็นะครับนะเตรียมมะพร้าวทึนทึกไว้ด้วยสามลูก เตรียมมะพร้าวทึนทึกไว้ด้วยนะครับนะขูดเนื้อมะพร้าวใส่นะครับนะต้มของหวานกินอร่อยๆนะครับเดี๋ยวลุงสิทธิ์จะคั้นน้ำกะทิใส่นะครับนะ ก็เรามีข้าวเหนียวดำนะครับทุกคนนะครับนะ ต้มข้าวเหนียวดำอร่อยๆนะครับนะ นี่กำลังเดือดเชียวนะครับนะเดี๋ยวลุงสิทธิ์จะ โอเคนะครับเดี๋ยวคั้นกะทิก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยดูโฉมหน้านะครับ โอเคนะครับนะเหนียวข้นแล้ว เติมกะทิได้นะครับนะคั้นกะทิสดๆนะครับนะ เติมน้ำกะทิลงไปนะครับนะ เติมน้ำกะทิลงไปเลยนะครับนะ กรองแล้ว โอเคมีตะกอนนิดหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับนะโอ้น่าทานแล้วนะครับนะ ใส่น้ำตาลใส่กะทิเข้าไปนะครับนะโอ้นะครับต้มข้าวเหนียวดำนะครับดูสิ น่าทานไหมครับทุกคนน่ากินไหมครับนะ เนี่ยต้มข้าวเหนียวดำกะทินะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวขูดมะพร้าวทึนทึกใส่นะครับทีนี้ ใส่น้ำตาลนะครับโอ้โหดูซิดูซิดูหน้าตาดูโฉมหน้าซิ อ่า เดี๋ยวจะใส่น้ำไอ้มะพร้าวโรยหน้านะครับนะต้มไปสักครู่ทีนี้ให้กะทิกะทิมันข้นๆสักนิดนึงนะครับนะโอ้โห สุดยอด นะครับนะใส่มะพร้าว ขูดเนื้อมะพร้าวใส่นะครับนะลุงสิทธิ์ทำเองนะครับนะโชว์ฝีมือเองนะครับนะต้มเองกินเองนะครับนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยดูผลงานนะครับ ต้มเองกินเองนักเลงพอนะครับทุกคน <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตก <laughs> นะครับนะโอเคเดี๋ยวอร่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดนะครับนะมะพร้าวทึนทึกขูดนะครับอร่อยอร่อยนะครับนะ มะพร้าวขูดนะครับนะ เดี๋ยวโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูด อร่อยอร่อยนะครับ ได้ที่แล้วนะครับนะ เข้มข้นนะครับนะต้มข้าวเหนียวดำนะครับหวานหวานอร่อยอร่อยนะครับนะ ได้ที่แล้วนะครับนะ อ่าได้ที่แล้วเปื่อยแล้วนะครับข้าวเหนียวเปื่อยแล้วนะครับนะข้าวเหนียวเปื่อยแล้วนะครับนะอร่อย ทีนี้ก็ ปรุงนะครับนะปรุงแล้วก็เวลาจะกินก็ตักใส่ถ้วยนะครับนะ โรยด้วยมะพร้าวขูดมะพร้าวทึนทึกนั่นแหละนะครับนะอร่อยนะครับนะ นี่นะครับ โอเค <laughs> เออ เรียบร้อยนะครับนะ โรยด้วยมะพร้าวขูดนะครับนะเรียบร้อยเห็นไหม ยั่วๆน้ำลายไหลนะครับนะต้มข้าวเหนียวดำมะพร้าวทึนทึกนะครับนะ ยั่วๆ <laughs> เรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยลุงสิทธิ์ฝีมือลุงสิทธิ์ล้วนๆนะครับนะข้าวเหนียวดำนะครับนะใครสนใจสั่งได้ในตะกร้าเลยนะครับนะทุกคนทุกท่านนะครับนะอร่อยนะครับแน่นอนได้ทำได้หลายเมนูนะครับทุกคน เยี่ยม <laughs> ยั่วๆนะครับท่านผู้ชมอร่อยอร่อย <laughs> โอ้ยิ้มออกฟันดำปึ๊ดปือเลยนะครับนะอร่อย อือเนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวนะครับมากับข้าวเหนียวดำอือ อือ เนื้อมะพร้าวนะครับมะพร้าวทึนทึก อืม อืม หอมข้าวเหนียว หอมข้าวเหนียวนะครับนะแล้วก็เสริมกับมะพร้าวนะครับนะมะพร้าวอ่อนๆนะครับนะกำลังดี อืม เยี่ยมมากนะครับนะ หวานข้าวเหนียวดำนะครับหอมอร่อย ลองต้มทำดูนะครับทุกคน เยี่ยมมากเลย
ดีใจด้วย